ช่วยเหล่าทหารกล้าที่พิทักษ์ดินแดนไทย ตอนนี้นะครับพระอาจารย์มหาต่อ แห่งวัดแจ้งในจังหวัดโคราชนะครับ ได้รวบรวมข้าวสารอาหารแห้ง และข้าวของที่จำเป็นนะครับ ร่วมกับสาธุชนมากมาย ได้มารวมพลังกันครับ และเตรียมสิ่งของที่จำเป็นเหล่านี้ ส่งไปเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้า ที่กำลังรักษาประเทศเราอยู่ โดยตอนนี้นะครับมีพี่น้องได้นำน้ำดื่มข้าวสารและของที่จำเป็นมากมายนะครับ รวบรวมมาที่วัดแจ้งใน และในวันพรุ่งนี้นะครับ พระอาจารย์ต่อจะเป็นตัวแทนในการนำสัมภาระข้าวของที่จำเป็นทั้งหมดนี้ รวบรวมนำไปมอบให้แก่เหล่าทหารกล้าที่กำลังรักษาชายแดนประเทศเราอยู่ครับ ยังไงขออนุโมทนาร่วมกับพระอาจารย์ต่อในครั้งนี้ด้วยสาธุครับ
ใครที่การงานติดขัดการเงินไม่ดีเป่าล้างอาถรรพ์มนต์ดำคุณไสยลองมาขอบารมีหลวงพ่อแจ้งโบสถ์มหาอุดวัดแจ้งในดู
ขอให้ไม่เป็นไรนะ ขอให้ไม่มีอะไรนะ
โอ้นี่บินเป็นฝูงใหญ่เลย
เออ นี่บินใหญ่เลยนะครับอาจารย์
นอกจากโบสถ์มหาอุดนะครับที่ประดิษฐานหลวงพ่อแจ้ง อีกหนึ่งภารกิจที่จะต้องบูรณะที่วัดแจ้งในนี้เลยก็คือกำแพงวัดครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะครับกำแพงวัดต้องบอกเลยครับว่ากำแพงนะครับดั้งเดิมที่ถูกสร้างมาเนี่ยครับก็สร้างมาเนิ่นนานมากแล้วนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งภารกิจที่พระอาจารย์มหาต่อ จะต้องบูรณะสร้างกำแพงวัดใหม่ และผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นครับ
อันนี้คือซุ้มประตูซุ้มนี้แหละที่ต้องใช้ปัจจัยมากเพราะว่าความสูงด้วยพระอาจารย์เนี่ยที่ทำประตูสูงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอาจารย์อยากให้คนที่เขาเดินผ่านวัดเนี่ยเขามองเห็นพระด้านในเห็นไหม
พระประธานด้านใน
แค่เดินผ่านเนี่ยมาวัดแจ้งในเนี่ยยังไม่ได้เข้าเนี่ยก็ต้องเหลือบตามองไปเห็นพระประธานด้านในแล้วเพื่อคนเดินผ่านเขาอยากจะไหว้พระเขาก็ได้ยกมือไหว้
อืมเข้าใจแล้ว
ไม่ใช่ว่า ปิดไม่ให้โยมมาไหว้พระอย่างนี้
อืม
พระอาจารย์ก็เลยมาทำตรงนี้แล้วก็ออกความคิดที่ว่าถ้าหากเราทำวันนี้ดีวันข้างหน้ามันจะดีแต่วันนี้ถ้าเราทำไม่ดีวันข้างหน้าก็ไม่ดีญาติโยมได้เห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่พระอาจารย์กลั่นกรองแล้วคิดแล้วพินิจพิจารณาแล้วว่าหากถ้าพระอาจารย์ทำสิ่งใดในวัดนี้ต้องทำดีที่สุดจะมีปัจจัยหรือไม่มีปัจจัยแต่ขอให้คิดให้ดีซะก่อนและจึงลงมือทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น
อืม
พระอาจารย์ว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทิ้งคนดี
ผมอยากถามอาจารย์จากใจ พระอาจารย์มีหลวงปู่ศิลาเป็นพระอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์
จริงๆ ท่านมีชื่อเสียงมาก แล้วท่านก็เอาตรงๆนะครับ หลวงปู่ท่านก็มีปัจจัยมากทำไมไม่ขอให้หลวงปู่ศิลาท่านช่วยสร้างวัดครับ
สิ่งที่หลวงปู่ท่านให้พระอาจารย์เนี่ยมากกว่าเงินทองหากวันนี้พระอาจารย์เดินไปหาหลวงปู่แล้วขอปัจจัยหลวงปู่ขอมาสร้าง10 ล้าน20 ล้านพระอาจารย์ก็จะได้แค่เงินมาสร้างให้มันเสร็จไปแต่ มันจะไม่ได้ความพยายาม มันจะไม่ได้ความเพียร มันจะไม่ได้บารมีที่หลวงปู่ให้มาทดสอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงปู่ศิลามอบให้พระอาจารย์รับพระอาจารย์เป็นลูกศิษย์ได้รับขันครูจากหลวงปู่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์และสิ่งที่หลวงปู่สอนพระอาจารย์มาพระอาจารย์มีความคิดอยู่ในใจเสมอว่าสิ่งที่หลวงปู่ให้วิชามานั้นมีค่ามากกว่าร้อยล้านพันล้านและวิชานั้นแหละจะทำให้วัดแห่งนี้สำเร็จไม่ใช่เพราะเงินที่เราจะต้องไปขอจากหลวงปู่แต่วิชาที่หลวงปู่ให้มามันจะอยู่กับเราไปจนตาย
สาธุครับอาจารย์
สาธุ
เข้าใจเหตุผลแล้วครับ
เจริญพร
ดังนั้นพระอาจารย์ครับผมขอนำเรื่องราวที่เราถ่ายทำในวันนี้นะครับบอกบุญแก่พี่น้องนะครับให้ได้รับรู้นะครับอยากให้คนที่ได้เห็นให้เทวดานำลูกหลานนำคนที่มีบุญสัมพันธ์มาช่วยสร้างวัดบูรณะวัด
เจริญพร
แจ้งในนะครับ
สาธุ
ช่วยบูรณะโบสถ์มหาอุด
ถูกต้อง
ของหลวงพ่อแจ้งให้สำเร็จนะครับขอขึ้นเลขที่บัญชีของทางวัดนะครับ
ขอความปรารถนาดีนะของพี่โปรยุงแล้วก็อาจารย์ปา
ครับ
วันนี้ที่เราได้มาเปิดบุญให้ญาติโยมทุกคนได้เห็นวัดแจ้งในพระอาจารย์เองในฐานะที่มารักษาการเจ้าวาดก็ขอเอาบารมีหลวงพ่อแจ้งวัดแจ้งในบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วก็บารมีของท่านท้าวสุรนารีใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้มีบุญสัมพันธ์ร่วมบุญกันกับวัดแจ้งในขอให้ชีวิตของท่านสว่างไสวดุจดังแสงหลวงพ่อแจ้งขอให้ธุรกิจหน้าที่การงานของท่านเจริญรุ่งเรืองดุจดังคำอธิษฐานขอให้สุขภาพของท่านแข็งแรงและมีโอกาสได้มาร่วมบุญที่วัดแจ้งในขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีทุกคนสาธ
สาธุครับ
ุ
พระ
สาธุ
อาจารย์เห็นหลวงปู่เหนื่อยอยู่แล้ว
คนอื่นไปขอเยอะแล้วพระอาจารย์จะไปเป็นผู้ขอ เหมือนคนอื่นมันก็จะรบกวนหลวงปู่ไปพระอาจารย์อยากจะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับในวันนี้นะ
ครับ
ครับเจริญพรสาธุ
ครับ
เดี๋ยวไปดูแนวกำแพงเก่าฝั่งนี้กัน
ผมจำได้ครั้งแรกคือประตูวัดเนี่ยเล็กนิดเดียว
ตรงนี้ ตรงเล็กนิดเดียวตรงนู้นเล็กๆตรงนี้เปิดใหม่
เล็กนิดเดียวผมจำได้ ก่อนหน้านี้นะฮะประตูวัดแจ้งในพี่บ่าวจำได้ป่ะที่เราเลี้ยวรถตู้เข้าไปเราคิดโอ้โห
จำได้ ใช่ได้เข้าใจเข้าใจ
ทำไมประตูเล็กจังเล็กมากเลย
อืมใช่ใช่
ใช่
สรุปคือพระอาจารย์คือบูรณะประตูวัดใหม่ทั้งหมดเลย
ประตูทั้งหมด ซุ้มประตูเฉพาะซุ้มประตูกับกำแพงตรงนี้ใช้เงินประมาณ6 ล้าน
6 ล้าน
นี่ตรงนี้6 ล้านกำแพงซุ้มประตูถามว่าพระอาจารย์ไปเอามาจากไหน พระอาจารย์ไม่ได้มีเงินแต่พระอาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมาช่วยพระอาจารย์เพราะฉะนั้นมันก็จึงเกิดเป็นภาพว่าญาติโยมที่มาวัดแจ้งในเนี่ยเขามาด้วยจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมบุญญาติโยมมาร่วมบุญเนี่ยคนละ5 บาทคนละ10 บาทรวมๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเงินก้อนพระอาจารย์จึงขออนุญาตช่างว่าถ้าหากจะเบิกเงินเนี่ยขอให้แจ้งพระอาจารย์ล่วงหน้าสัก2 อาทิตย์พระอาจารย์จึงจะมีเวลาที่จะพอจะหาปัจจัยมาจ่ายค่าช่างได้เพราะว่าตอนนี้นอกจากเราทำกำแพงแล้วซุ้มประตู ห้องน้ำอีกโบสถ์มหาอุดอีก
อือฮึ
ไหนจะลานโพด้านหลังอีกรวมๆแล้วเนี่ยเท่าที่กำลังสร้างเนี่ยประมาณสัก20 ล้านที่จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าช่างแต่พระอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่พระอาจารย์ทำสิ่งที่เราเห็นเนี่ยพระอาจารย์ว่าเทวดาเขาจะอนุโมทนาอันนี้คือแนวกำแพงเก่านี่กำแพงเก่าเป็นอย่างนี้นี่คือกำแพงเก่านี่คือกำแพงเก่านะ
เก่ามาก ชำรุดทรุดโทรม
นี่คือกำแพงเก่าแล้วนี่คือแนวกำแพงใหม่ที่เราทำเป็นใบเสมา
ครับ
อืม
เป็นใบเสมา
บางมากนะครับเอาตรงคือ
บาง
ถ้าเดินกระแทกแรงๆผมว่า
อืม
ถล่มใช่
ล้มทับคน
คือมันเก่าแล้วมันผุพังหมดแล้ว
เก่า ใช่ผุหมดแล้ว
ครับ
แล้วเดิมก็ต้องบูรณาการใหม่เดิมก็อาจจะมีเรื่องของการเอาอัฐิมาบรรจุไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอเอาอาทิออกแล้วก็ไม่ได้บูรณะไว้เหมือนเดิมกำแพงเนี่ยเราคิดว่าเงินที่โยมร่วมบุญมาทุกบาททุกสตังค์
อืม
แป๊บนึงโอ้โห อันนี้
F16 ว่ะ
F16 อะฮะ
บินไปเขมรมั้ง อาจจะบินไปเขมร
ขอให้ไม่เป็นไรนะขอให้ไม่มีอะไรนะ
โอ้นี่บินเป็นฝูงใหญ่เลยนะ
นี่บินใหญ่เลยนะครับอาจารย์
บินไปเขมรใช่ สนามบินอยู่ตรงนี้สนามบินหนึ่งอยู่ตรงนี้ ขึ้นบินไปเขมร
ขอให้เราชนะขอให้เราไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่
ขอให้ไม่เสีย
ใช่
อ่ะ
เลือดเสียเนื้อ
แสดงว่ามีเรื่องด่วนถึงบินขึ้นด่วน
ครับอาจารย์ผมถามตรงๆนะครับ
อืม
เจริญพร
พระอาจารย์ก็เพิ่งมาดำรงตำแหน่งรักษาการพระเจ้าอาวาสพระอาจารย์ต้องมาบูรณะวัดที่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดโคราชพระอาจารย์เครียดไหมครับพระอาจารย์
ถามว่าเครียดไหมเนี่ยพระอาจารย์นึกถึงหลวงปู่ตลอดนะเวลาพระอาจารย์จะทำอะไรเนี่ยพระอาจารย์จะต้องกราบขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเนี่ยครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยบอกให้หลวงปู่เนี่ยมาช่วย
อืม อืม
แล้วพระอาจารย์เห็นหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ท่านอายุ80กว่าเนี่ยแต่ท่านไม่เคยเหนื่อยเลยท่านรับแขกท่านรับญาติโยมเพราะฉะนั้นพระอาจารย์อายุยังไม่มากเท่าหลวงปู่เนี่ยพระอาจารย์ต้องมีกำลังใจในการสรรสร้างอะไรให้ประโยชน์กับแผ่นดินเกิดมาแล้วไม่พอยังได้มาบวชในพระศาสนาพระอาจารย์ก็อยากจะขอฝากผลงานที่จะเป็นการสืบทอดพระศาสนาไว้ในแผ่นดินเพื่อให้คนรุ่นหลังมาเห็นเราเนี่ยอยู่ในบนโลกเนี่ยไม่เกิน100
ครับ
ปีหรอกแต่เราสามารถที่จะฝากความดีเอาไว้ได้ครั้งหนึ่งชีวิตเราได้ทำความดีเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองวันนี้พระอาจารย์จึงตั้งใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ตัวพระอาจารย์เองเพื่อญาติโยมทุกคนที่มาวัดแจ้งใน
ครับ สาธุ
เหนื่อยแต่ต้องสู้
ครับ
<laughs>
ท้อแต่ไม่ถอยแต่พระอาจารย์ว่าหลวงปู่ท่านรู้
ครับ
ว่าพระอาจารย์เนี่ยตั้งใจที่จะทำวัดนี้ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งจะทำอารามแห่งนี้ให้เป็นวัดคู่เมืองโคราชตราบนานเท่านั้น
ครับ
นี่คือกำลังใจจากหลวงปู่
สาธุ
สาธุ
เชื่อไหมวันนั้นนะพี่ป๋าร้อนก็ร้อนคนก็เยอะพระอาจารย์
ร้อนมาก
ฝนก็ตก
นี่ไงองค์นี้ไงหลวงปู่องค์นี้ไงนี่หลวงปู่หลวงปู่ไปกับหลวงปู่กันมาใกล้หลวงปู่แล้วขนพระอาจารย์ลุกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย ครับ
อืมสาธุปู่ครับ
นี่คือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์หลวงปู่ศิลาท่านเมตตานำรูปหล่อองค์นี้มาไว้ที่วัดแจ้งในพระอาจารย์ก็จะสืบทอดปณิธานหลวงปู่จะสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมืองเหมือนที่หลวงปู่ทำปีหนึ่งหลวงปู่บริจาคเงินนับร้อยๆล้านเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์หลวงปู่ทำให้เราเห็นเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรเชื่อเถอะหากเราทำด้วยใจสิ่งนั้นจะสำเร็จ
ผมเชื่อครับสาธุ
สาธุ
สาธุครับหลวงปู่
ครับ
สาธุหลวงปู่